ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะตอนนี้ฝนตกฮะสายน้ำชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเอ้าเขามาลาลุงลุงช่างกลับแล้วพี่น้อง
เขามาเทปูนอยู่
อ๋อเขามาเทปูนบ่ มาเทปูนมาเทปูนบ่ อ๋อปูน จ้ะ โอ้ รอเลย รอเลยเตรียมกลับบ้านแล้ว อ่ะไปไปไปเดี๋ยวเราไปจับ
ป้าให้ตังค์เราบอกให้ค่าน้ำมันเราบอก
ตัว
ฮะ เอาละป้าเขาเด็ดแน่กูว่าจะเข้ามาจับกัน
เอาอยู่ในข้างใน
ป้าบอกให้มาเอากับลุง เอาไงก่อนพี่โก้ หงายไปเลย
เอาแล้วที่ตัดอยู่ที่เลิศน่ะ
หงายแล้วค่อยปีนเดี๋ยวค่อยคว่ำ เออ
ปะโป้เห็นที่ตัดตรงนั้นไหม
ไม่ต้องตัดหรอกถึงหรือเปล่าเขานะเถอะ
อ๋อ
ถืออะไรมา หมดพอดี
อ๋อมันหมดพอดีเนาะ น่าจะพอดี
แป๊บนึงนะ เอาแล้วป้าสวนผักไม่รู้เหรอจะไอ้ ถึงจะกลับกันไปไหนอะป้าสวนผักอะ
ไปบอกเขาแล้วเมื่อกี้เนี่ยอยู่ในนั้น
อ้าวมันบอก
ก็บอกว่าเดินทางปลอดภัยแล้วว่ะ
อ้าว ไม่ว่าค่าน้ำมันครับป้าต้นเบิร์ดบอก
ไปมันจะเบิดแล้วเนาะ
ฮะ
เบิดแล้วเนาะ
มาทันลูกไผ่นี่ตัวนี้ลูกไผ่สิเมื่อแล้วแม่งหา มาทันแล้ว
เอ้าโอ้โหย่าชิมาแล้วลุง
อ้าวบอกว่าให้อยู่สองปี
<laughs>
โคตรอะบานนี่
ลุงบอกให้อยู่สองปีค่อยมาน่ะ
เอาพลิกกลับโก
เออ <laughs> เอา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 ตอนนี้กำลังปูไวเมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวรถปูนก็จะมาสั่งปูนแล้ว
ก็ดีเลยครับ เจ้าก็ต้องเฮ็ดแทนข่อยแล้วบัด
นะ
มาต่อไปจะก็มา
อืม
ไปลูก
มามาเย็บมาเย็บแย่นี่
ลูกมาอยู่กับแม่แล้วบัดนี้
จ้าจ้า
แม่ ไปใส่
บอสบอสไม่ต้องรีบเดี๋ยวรอพ่อเทปูนก่อนลูก
เทปูนกับค่อยไปก็ได้บอส
มันจะได้บุญจะได้บุญ
รถจะมาแล้วนี่
รถจะมาแล้ว
รถจะมามาแล้ว
ได้อยู่ดิ ไปไปมันมีขุดอะไรกระดิ้นขึ้นมา น่ะเกาะมือเด้อระวังเด้อ
ไป ไปแล้ว เดี๋ยวไปแวะคำชะโนดแป๊บนึง
อ๋อไปแวะคำชะโนดก่อน
เอ้า
สวัสดีครับปูยังไหม
ป้าคือบอกขึ้นค่าน้ำมันให้บอสซะน่ะ
ไปไปบอกปูกัน
น้ำมันเบิดละมั้งนะก็ว่าน่ะ
ไปบอกปูกันไปบอกปู
บอกกูบอกกู
ครับ บอกปูดิเอาปิดเทอมนะมาไหมบอกปูอ่ะ
บอก
วันที่เท่าไหร่ครับปิดเทอม ปิดเทอมวันที่อะไหรครับ
ไม่รู้
เดือนมีนานั่นแหละ
กอด กอดก่อนกลับ
เดือนมีนาละมั้ง
นี่นะพี่เทอมใหญ่
โอ้ยจะมาก่อนอยู่มั้ง
ปีหน้า
อืม
กดก่อนกลับอ้าว
อันนี้ให้พ่อเราเติมน้ำมันรถนะ
ปู่ ปู่ให้ตังค์เติมน้ำมันกลับบ้าน
พ่อเราเติมน้ำมันรถ
น้องสาว
ไป
โอ้ขอบคุณครับลูก
เติมน้ำมันรถไปกลับครับผม
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
เดินทางปลอดภัยเด้อบ๊วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
สวัสดีค่ะ ค่ะเจอกันใหม่ค่ะ
จ้าเดินทางปลอดภัย นะมาเด้อ
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวก็ได้มา ไม่ถึงไอ้บอสปิดเทอมหรอก ไปบายนี่แหละให้แม่ไปรับ
<laughs>
พอมั้งสองพัน มีสำรองไอ้มั้งเท่ากับใด
อืม อืมอ่ะ กลับแล้ว บ๊ายบาย มาลาปู่นะกลับ กลับบุรีรัมย์นะคะทุกคนเนาะ
เอายาชีไปไหนไปไหนครับ ย่า ไปตรงน้อยป่ะ ขากลับขับคนเดียวเลย ต้องมา นี่ปูนาเด้อ
เอาเลยเอาเอาย่าชิย่าชิให้ตังขนมหลานแล้วย่าชิให้ตังขนมหลานแล้ว
เป็นไงล่ะ
กำลังล้วงกำลังล้วงอยู่กำลังล้วงอยู่
เฮ้ยแบงค์เทาอีกแล้วแบงค์เทาแบงค์เทาแบงค์เทาอีกแล้ว
เฮ้ยแบงค์เทาแบงค์เทา แบงค์เอ้
อ้าวโอ้โห
ย
ให้หลานซื้อขนม
เออ เออ
เมารถตู้อีก
อ๋อ
ก็ขี่รถ
บายบาย อ่ะเดินทางแล้วปลอดภัยเด้อ ปลอดภัยเด้อ อืม อ่ะบ่าวมืดก็เดินทางกลับบุรีรัมย์แล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ นะเพราะว่าน้องบอสก็ปิดเทอเออเปิดเทอมแล้วนะคะเปิดเทอมแล้วก็กว่าจะไปดูนู่นก็สองทุ่มนะสองทุ่มสามทุ่มนะ ก็
มืดเหรอฮะ
อันนี้ก็ ปูไวเมดนะคะพร้อมที่จะเทปูนนะเพราะว่าลุงช่างสั่งปูนมาแล้วนะคะวันนี้นะทีมงานอ้อยเนาะเรานะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะจ้ะคนละเล็กคนละร้อยโอ้ไม่ใช่ <laughs> คนละเล็กคนละน้อยในการร่วมแรงร่วมใจกันนะ เอฟ ซี <laughs> นะนะติดติดปากติดปากนะในการบอกบุญ <laughs> นะอันนี้ก็ปูไวเมดเดี๋ยวเรารอไวเมดนะคะเพราะว่าพี่นวัดกำลังไปซื้อไวเมดกับเสือพาไปนะก็ปูนก็สั่งแล้วกำลังโหลดมาอยู่นะก็เขาเรียกว่าเทปูนก็พวกเรานี่แหละร่วมด้วยช่วยกันนะคะทุกคนเนาะเพราะว่าก็ให้มีคนเกลี่ยปูนเนาะนะเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่าปาดปูนนะลุงช่างบอกว่าไม่เป็นไรนะคะจ้ะนะ ก็พอทำได้นะพอทำได้อยู่นะคะจ้ะอืม เพราะว่าเวลาปูนมานี่ก็จะเทแป๊บเดียวเองนะนะเทแป๊บเดียวแล้วก็ไวมากด้วยนะคะอ่าสิ่งสำคัญก็คือตอนการเกลี่ยปูนนี่แหละนะเกลี่ยปูนนะต้องใช้คนนะคะต้องใช้คนเยอะนิดนึงนะคะแต่เรามีไม้นะ เอฟ ซี เรามีไม้ในการเกลี่ยปูนนะคะจ้ะเอ๊ะตอนนี้ไม้ไปอยู่ไหนอ๋อไม้อยู่พูดนะนู่นอ่าไม้เกลี่ยปูนนะอยู่ตรงด้านหน้าร้านกาแฟนะคะจ้ะเดี๋ยวเราก็ค่อยนำมานะคะอยู่ใกล้ๆนะเวลารถปูนมาปุ๊บเราก็สามารถที่จะเกลี่ยเกลี่ยปูนนะคะช่วยกันนะบูธก็มีนะคะแต่ละคนก็มีบูธอยู่นะคะจ้ะก็ช่วยกันแป๊บเดียวนะร่วมด้วยช่วยกันนะจ้ะ อืม อ่ะนะวันมะรืนก็อาจจะเทอีกนะนะถ้าลุงช่างบอกเทอีกวันมะรืนเราก็พอตรงนี้แห้งนะเราก็ถอดแบบออกแล้วก็ไปเทตรงนู้นต่อนะคะจ้ะก็ค่อยๆทำไปนะคิดว่าน่าจะแล้วเสร็จอ่าเสร็จก่อนแน่นอนค่ะนะไม่กี่วันเห็นเห็นบอกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเสร็จนะนะน่าจะเสร็จนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะฝากเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะดูคลิปด้วยนะคะแล้วก็ไม่คำด่านะฝากช่องเฟิร์นบ้านนา Family ด้วยนะคะ เอฟ ซี วันนี้บรรยากาศดีมากนะเหมาะกับการเทปูนนะฮะจ้ะนะคะวันนี้อาจจะมีลมแรงนิดนึงนะคะเพราะว่าพายุเข้านะพายุพายุอะไรคะพายุลมหนาวนั่นเองนะคะก็มีใบไม้มีอะไรร่วงนะเป็นเป็นธรรมดานะคะจ้ะนี่ค่ะลมนะคะ เอฟ ซี ลมแรงมากเลยนะคะลมแรงจริงๆนะคะจ้ะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะสวัสดีจ้า